เอาแฟนกูอันยื่นบัตรขอยา มึงย้อนบอกว่าไง มึงไม่มีที่ยืนหรอก กูวัดความดันกับพี่เนี่ย4 รอบความดันกูปกติ บอกความดันกูต่ำ แล้วหัวกูน่ะไปขอยากูบอกว่าโยนมาใส่ตะกร้า พาแฟนไปหาหมอไปรับยา
อืม อืม
เพื่อจะให้มีประวัติที่โรงพยาบาลทีนี้หนูก็เลย จะขอตรวจด้วย
อืมตอนนั้นแฟนตรวจไปแล้วนะ
หมอก็ถาม เสร็จเรียบร้อยแล้ว
เดี๋ยวตรวจเรา
ตรวจเราเขาให้หนูรอวัดความดัน
อืม แล้วเกิดอะไรขึ้น
เกิดอะไรขึ้นวัดความดันครั้งแรกเขาบอกว่าความดันหนูต่ำ ครั้งสองก็ความดันหนูต่ำครั้งที่สามเขาโยนบิลหนูทิ้ง
โยนยังไงทำได้
เขา ไอเนี่ยเขาปัดออกอ่ะเขาไม่เอาเสียบเข้าไปในกองเหมือนกัน
มือปัดนะ
แล้วทีนี้หนูก็นั่งรอ
อืม
นานมากอ่ะหนูก็ว่าทำไมไม่เรียกชื่อหนูนี่เขาบอกให้หนูนั่งรอเรียกชื่อ
อืม
หนูก็เลยบอกว่า โอเค ไปเข้าห้องน้ำกันแล้วเดินเที่ยวตลาดแล้วกลับมาพ่อเขาเรียกชื่อเรายังพ่อเขาเรียกชื่อเรายังอย่างเดียว
อืม
จนคนที่ว่าวัดความดันนะเขากลับกันหมดแล้วก็เลยไปเดินไปถามพี่อีกคนนึงพี่ผู้หญิงอ่ะ บอกว่าพี่อ้าวเนี่ยหนูรอวัดความดันเขาให้หนูมาวัดความดัน
อืม อืม
พี่ผู้หญิงคนนั้นก็บอกอ้าวไม่เห็นมีบิลนะบิลเล็กๆอ่ะ
อืมก็มีแนบไปด้วย
แต่เขาปัดของหนูทิ้งไปแล้วอ่ะ
อืม
แล้วหนูจะไปเอาตรงไหน เขาบอกว่าพี่ นั่นมันเอาไปแล้วเราก็พูดจริงๆนั่นมันเอาไปแล้วอ่ะ
อ๋อเขาก็
กูนั่งรอนานจัดแล้วอ่ะเราก็พูดความจริงนั่นมันเอาไปแล้วเอาจริงมันปัดของเราทิ้งอ่ะเราเห็นเราสังเกตหมด
ชี้ไป
แล้วทีนี้พอเขาบอกว่าอ่ะงั้นพี่วัดเลยเดี๋ยวหนูทำเรื่องให้พี่คนผมยาวนะครั้งที่สี่อ่ะพี่คนผมยาวเขาก็วัดให้อะไรพี่ความดันพี่ ปกติเนี่ยเจาะเลือดนี่ยังมีรอยเข็มอยู่เจาะ
อืม
เขาเรียกเจาะไอ้ค่าน้ำตาล
อ่า
ทุกอย่างปกติดีหมดตอนนั้นน่ะเราก็ไม่โวยวายไปโวยวายไอ้ตรงที่ว่าของแฟน
อืม
ไปโวยวายของแฟนว่ามันโยนบิลแฟนเราอ่ะมันปัดบิลแฟนเราเงี้ย
โอ้
ตอนโยนใส่ตะกร้านะบอกเออใส่ตะกร้าเลยมันพูดอย่างเงี้ยเออใส่ตะกร้าเลย
อืม
แล้วมันก็ปัดบิลทิ้งอย่างเงี้ย
อืม
ก็เลยโวย ก็เลยด่าเลย สารพัด สัตว์อ่ะ หนูยอมรับว่าหนูโวยวายแต่หนูอยากฝากบอกว่า ให้เขาปรับปรุงหน่อยดูแลคนไข้ไม่ว่าจะจนหรือรวยต้องดูแลให้เท่าถึงกัน ไม่ใช่ว่าโหเห็นหนูแต่งตัวสภาพไปแบบนั้นน่ะ คิดว่าหนูไม่มีเงินเหรอหนูมีเงินหนูไปรักษาที่โรงพยาบาลอื่นก็ได้แต่นี่ที่หนูสงสารแฟนเพราะว่ามันต้องขี่รถไปไกลไปรับยานะ ก็เลยให้สร้างประวัติที่นี่ สงสารแฟน ถ้าหนูทำอะไรไม่ถูกต้องหนูขอโทษทางโรงพยาบาล แต่ก็ต้องยุติธรรมกับหนูด้วย
ให้เขาแก้ไขเรื่องตรงนั้นนะ
ใช่ให้เขาแก้ไขให้หนูด้วย หนูโดนจริงไม่ใช่ว่าไม่จริง
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวเด็ดๆ กับทางคมชัดลึกออนไลน์นะครับ